ลุงธนกิจธรรม ผู้ป่วยเรื้อรังโรคไตระยะสุดท้าย วัย ห้าสิบเอ็ด ปี บอกเล่าเรื่องราวสาเหตุการป่วยเป็นโรคไตมานานกว่า สาม ปีแล้ว ซึ่งเกิดจากโรคประจำตัวความดันโลหิตสูง และมีอาการช็อก จนกลายเป็นโรคสมองตีบ และโรคไตวายเรื้อรังในที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้ลุงธนะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องหาเลี้ยงชีพดูแลตัวเอง ภรรยาและลูกสาวอีกสองคนแต่หลังจากการล้มป่วยลง สภาพร่างกายไม่แข็งแรง จึงไม่สามารถทำงานได้ จนเคยคิดฆ่าตัวตายมาหลายครั้ง และคิดว่าจะหยุดการฟอกไต เนื่องจากแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว จนท้ายที่สุดแล้วได้มาพบกับความหวังอีกครั้ง เนื่องจากทราบข่าวจากเพื่อน ว่าทางมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพนวดี ที่มีพระครูไพศาลประชาธร วัดสุทธาราม เป็นประธานมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ เปิดให้บริการผู้ป่วยฟอกไตในราคาที่ถูก และฟรีสำหรับผู้ที่ยากไร้ และด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงชีพได้อีก จึงทำให้ครอบครัวลุงธนะ ตัดสินใจให้ลูกสาวหยุดเรียนหนังสือ เพื่อแบ่งเบาภาระ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ทางมูลนิธิยังมีกองทุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้ทุนการศึกษาแก่บุตรผู้ป่วยโรคไต จนจบการศึกษาระดับพาณิชย์อีกด้วย
ถ้าไม่ใช่หลวงพ่อ คงต้องตาย ก็ขอขอบคุณ ความเมตตา หลวงพ่อเมตตาทุกคน อ่าไม่เฉพาะผมเมตตาทุกคน อืม เป็นร่มโพร่มไทรของคน อ่าที่เป็นโรคไต
มูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ เป็นมูลนิธิที่จัดตั้งขึ้นเพื่อการฟอกเลือด ล้างไตด้วยเครื่องไตเทียม ซึ่งในแต่ละวันมีผู้ป่วยมาใช้บริการไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสาม ราย และมูลนิธินี้เก็บค่าใช้จ่ายในการฟอกไตตามอัตภาพของผู้ป่วย โดยการรักษาครั้งแรก มีค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งถึงสี่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ครั้งที่ห้าถึงสิบสาม ครั้งละ หนึ่งพัน บาทส่วนครั้งที่ สิบสี่ เป็นต้นไปจนถึงตลอดชีวิต คิดครั้งละ ห้าร้อย บาท ซึ่งหากผู้ป่วยมีเงินไม่เพียงพอ ก็จะเก็บตามอัตภาพ หรือหากเป็นผู้ป่วยที่ยากไร้ ทางมูลนิธิก็จะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อต้องการให้ผู้ป่วยได้มีกำลังใจและมีชีวิตที่ยืนยาวต่อไป
ค่าขึ้นเตียงครั้งหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะต้นทุนเนี่ย เราเก็บ จากผู้ป่วยโรคไตเนี่ยได้เดือนหนึ่งประมาณหนึ่งล้านบาท ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณสามล้านกว่าบาท เนี่ยแล้วเราก็มีเงินส่วนนั้นบ้างส่วนนี้บ้างคนบริจาคบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ ก็ก็ก็พอไปได้เป็นเดือนเดือนเดือนไป
โรคไตเป็นภัยที่คุกคามผู้ป่วยเป็นอย่างมาก ทั้งความเจ็บปวดที่ต้องทุกข์ทรมานระหว่างการเยียวยารักษา และค่าใช้จ่ายที่สูงตามมา ซึ่งหากหลายคนหมั่นดูแลใส่ใจสุขภาพ ควบคุมปริมาณน้ำและเกลือแร่ ให้อยู่ในสภาวะสมดุล ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะสามารถทำให้ห่างไกลจากโรคไตนั้นได้